จะไปว่าท่าน ผิดซะทีเดียวเข้าใจหลงหรือว่า รู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่ามีอย่างนี้ จังหวัดอยุธยาเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเกจิอาจารย์ดังๆเยอะ หลวงพ่อปานหลวงพ่อจงหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อกลวย และหลายๆท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ดังในอยุธยา เพราะนั้นท่านเกิด ในวัดวงของพระสายนี้แต่ถ้าท่านไปรู้จักสายหลวงพ่อชา หลวงปู่พุทธทาส หลวง สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตถ้าได้อ่านหนังสือเหล่านี้บ้าง ท่านก็อาจจะเป็นพระที่มีประโยชน์ได้เพราะอะไร คนเราแปลกใจนะ มาที่วัดเนี่ย มีคนมากราบไหว้เยอะเลย แทบจะลืมกราบไหว้เราว่างั้นเถอะ ดังอ่ะเรียกว่าดังคนรู้จัก แล้วก็มีคน เคารพอ่ะ ถ้าหากว่าเอาความเคารพ นับถือศรัทธา มาบวกกับปัญญาหน่อย ก็จะไปได้ดี จะไม่ได้ให้แต่ ความขลังศักดิ์สิทธิ์ ลุ่มหลงงมงาย ก็จะให้ไปได้ทั้งสองอย่าง ท่านก็จะเป็นพระที่มีประโยชน์ได้ เพราะสร้างความเลื่อมใสศรัทธาได้ ในระดับนี้ หายากเหมือนกัน